Not bear.
อืม
Not cow. There's one right there.
ข้อยเห็นแล้วทุกคน
Ooh, that one don't look so good.
It's good.
Yeah?
Yep.
How come we don't cut the ends off out here?
It can.
Nothing, huh?
นี่ทุกคนอยู่ใต้ดินเสีย นี่ เข้าไปดอกนี่ เป็นเสือล่าแล้วทุกคน เอาไว้นี้แหละจ้า สิพ้อเห็ดละโงกอีกวะเนาะเจ้าป่าเจ้าเขา อากาศเย็นเย็นทุกคน เดือนตุลาแล้วเนาะก็สิหนาวตัว
I'm not ready for this cold weather.
Yeah.
Yeah, I don't fucking like it. It's too cold. Ooh, a baby pine tree, look. We should dig it up, take it home, plant it in our house. Plant in our yard.
หาหาจ้ะทุกคน บางเถื่อมันเห็นนู่นนี่
Right here.
What?
There's a whole bunch.
Yeah. นู่นน้อยๆเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ทุกคนกำลังโผล่ต้องสังเกต
Right here.
นี่เลยจะเอาแค่ pick this one first. สลักเขาก็จังเห็นนู่น
Right here. Ooh.
อ๋อ นี่จ้าทุกคนอุ้ยโอ้ยแตกแล้วก็เอาไว้นี่แล้วเนาะทุกคน สร้างมันเถอะนี่ เอาดอกแบบนี้ก็ได้
What? Go get my coat.
นี่ทุกคน เห็นนูนๆ
This tree is on fire.
ออกมาจากดินนิดเดียว
Fucking wild. There's a fire back here. Someone started these whole trees on fire. They burn.
ต้องสังเกตดีๆจ้ะทุกคน
It's like a nice place to fucking go camping. Quiet, nobody's out here.
เห็ดพวมออกเลยจ้า
You find a big one over here?
เนี่ยเห็ดพวมสิออก
You ready to go back?
Not yet. ต้องย่างหา ต้องย่างเบิ่งดีๆเฮ็ดแบบว่าบ่ได้ตั้งจนเทินให้เฮาเห็นจ้ะทุกคน วางคุไว้ก็สิมาเก็บเห็ดนี่เน่าแล้วทุกคน ดอกน้อยๆแบบนี้เอาไปลวก ลวกแล้วก็ลาบจ้ะทุกคน นี่มาเจอตรงนี้ยังอ่อนๆจ้ะเนี่ย ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ยังอ่อนๆ ดินเปียกอยู่เด้ทุกคนเนี่ยกำลังออกแต่ว่าเฮาก็จงไว้นี่แหล้วเนาะทุกคน เก็บแน่จงแน่จะได้เกิดอีกเฮ็ดบ่ได้หลายคือปีที่แล้วเนาะทุกคน เบิ่งนู่นนี่ดูทุกคน แม่นบ่ข้อยเห็นนู่นๆ อ๋อเห็ดอันนี้จ้ะทุกคน เห็ดก้นครก อันนี้ก็เอาไปนึ่งแซ่บด้วยจ้ะทุกคนพี่แพทว่า แต่ว่าขอว่าได้เห็นหลายดอกเนาะเอาไว้นี่ล่ะทุกคน มันบ่หลายดอกเนาะนี่ทุกคน
Too old?
นะ Yeah, maybe. เฒ่าแล้วทุกคน เบิ่งจากสีข้างหลังเนี่ย ก็เอาไว้นี้แหละเนาะ
No good?
นะ
There's one here too.
เลือกเอาดอกอ่อนๆจ้ะทุกคนบ่ได้มีเห็ดหลายแต่ก็เลือก <laughs> งึดบ่เห็ดคือดอกบ่ค่อยงามปานใดดอกจ้ะทุกคน
Hmm.
นี่เอาดอกอ่อนๆแบบนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ย ข้างหลังเป็นสีส้มอ่อนๆเนี่ย ถึงว่าเห็ดจะไม่เยอะแต่เราก็เลือกเนาะ
That's good.
เนาะ
Wonder why they were out in the open.
เห็นโน่นๆนำมันนี่นี่จ้ะทุกคน มันต้องดอกน้อยๆจังซี่ มันถึงสิบ่เฒ่าเนี่ย เห็นบ่ความดอกน้อย นี่ต้องสีประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเฒ่าแล้วทุกคนว่าเฒ่าลงมั้ง ได้อยู่จ้ะทุกคนเนี่ย ได้อยู่ I see that spot over there.
Yep.
เห็นโน่นๆน้อยๆจังซี้นะเคลียร์หา
Yeah, it's got a big one. Looks kind of old.
Yeah.
Yeah.
Let's see.
Maybe not.
No, it's not. That's a good one. Yeah.
Oh, big stem.
อันนี้รู้สึกว่าสิแก่หน่อยๆแล้ว แต่ดอกงามเลยทุกคน
Should cut the stems off and leave them behind, you know?
No, you see, they got stem here, see?
Oh.
เนี่ยอยู่ดอกอยู่ใต้ดินแนวนี้
Moldy.
ปล่อยไว้นี่ละทุกคน Maybe around here. You see a lot if we see here. โอ้ยนี่จ้าทุกคน
Yeah, a lot of bumps over here. Look at them all.
นี่นู่นนู่นนี่แม่นเบิร์ด
Huh? Look at all these bumps.
Yeah, I'm gonna open it. Oh, beautiful one here. This one nice. นี่จ้าทุกคน What's over there?
Where?
เก็บจ้าทุกคน
Over where?
นี่จ้า ดอกเห็ดกล่องอยู่ทางไหนล่ะบัดนี้ สวยๆจ้าทุกคน เนี่ยอยู่ใต้ดินเสีย ดอกนี่เฒ่าแล้ว ดอกนี่ก็แห้งเฒ่าจ้ะทุกคน ก็บ่เฒ่าแต่ว่าอันเนี้ยมันเน่าแล้วเนาะ ปล่อยไว้นี้ล่ะจ้า กบไว้ในเนาะทุกคน เห็นว่าก็ได้ นี่นู่นนี่ก็แมนแต่ว่ายังดอกเล็กอยู่